ในพื้นที่อันเงียบสงบของจิตวิญญาณที่ซึ่งตรรกะในชีวิตประจำวันไม่อาจเข้าถึงได้ มีสวิตช์แห่งความรู้สึกซ่อนอยู่ในสมองของผู้หญิงที่เธอเองก็ไม่อาจต้านทานได้ ไม่ว่าเหตุผลของเธอจะเข้มแข็งเพียงใดก็ตาม บางครั้งความเงียบก็ส่งเสียงดังกว่าคำสารภาพ บางครั้งการไม่พูดว่าผมชอบคุณ กลับเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด ที่จะทำให้เธอชอบคุณจริง ๆ หากเส้นทางความรักของคุณกำลังเผชิญกับอุปสรรค หากคุณรู้สึกว่าได้ให้ไปมากมาย แต่กลับได้รับเพียงความห่างเหิน ลองหยุดสักครู่ ปัญหาอาจไม่ได้ที่การขาดความพยายามหรือความจริงใจของคุณ คุณเป็นคนดี คุณมีน้ำใจ คุณเป็นผู้ชายที่น่าเชื่อถือ แต่บางทีคุณอาจกำลังพูดภาษาที่ส่วนที่ลึกที่สุดในตัวเธอไม่เข้าใจ จากมุมมองของจุง เราเชื่อว่าแรงดึงดูดไม่ใช่การคำนวณเชิงตรรกะ แต่เป็นการเต้นรำของจิตไร้สำนึก เราไม่ได้รักใครเพียงเพราะคุณสมบัติที่ดีงามที่พวกเขาแสดงออกมาภายนอก แต่เราถูกดึงดูดโดยสิ่งที่สอดคล้องกับเงาของตัวเราเอง ส่วนที่ถูกเก็บกด ความปรารถนาที่ไม่เคยเอ่ย และดินแดนที่ยังไม่ถูกสำรวจในจิตวิญญาณ ความผิดพลาดของคุณอาจเป็นเพียงเพราะว่าคุณกำลังใช้วิธีการที่สว่างและโปร่งใสเกินไป ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่สอดคล้องกับวิธีที่จิตไร้สำนึกและสมองของผู้หญิงถูกตั้งโปรแกรมมาให้ตอบสนองต่อความลึกลับและความลึกซึ้ง คุณเป็นคนดี คุณเอาใจใส่ คุณห่วงใยเธอ คุณคือท่าเรือที่ปลอดภัย แต่แล้วจู่ๆปฏิกิริยาของเธอก็เริ่มจืดจาง แววตาของเธอไม่เป็นประกายเมื่อมองคุณอีกต่อไป ข้อความเริ่มห่างหาย และก่อนที่คุณจะทันรู้ตัว ช่องว่างที่มองไม่เห็น แต่เยือกเย็นก็ได้ก่อตัวขึ้นระหว่างคุณสองคน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำตอบไม่ได้อยู่ที่นิสัยที่แปรปรวนของเธอ แต่อยู่ในโครงสร้างดั้งเดิมของสมองมนุษย์ เราทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิงจะรู้สึกตื่นเต้นและซาบซ่านอย่างรุนแรง เมื่อต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้จัก สิ่งที่คาดเดาไม่ได้ อารมณ์โรแมนติก ความรู้สึกหลงไหลจนใจสั่น จะถูกกระตุ้นก็ต่อเมื่อสมองได้รับสิ่งเร้าชนิดพิเศษที่อยู่นอกเหนือความปลอดภัยที่น่าเบื่อ กล่าวอีกนัยหนึ่ง แม้แต่คำพูดที่เปี่ยมด้วยเจตนาดีอย่างผมรักคุณ หากพูดผิดเวลาหรือขาดความลึกซึ้ง ก็อาจให้ผลตรงกันข้ามอย่างน่าเศร้า มันอาจปิดประตูแห่งความอยากรู้อยากเห็นที่คุณได้เปิดมันออกโดยไม่ตั้งใจ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเมื่อถึงจุดหนึ่ง การเป็นคนจริงใจ ใจดี และน่าเชื่อถือเพียงอย่างเดียว จึงเริ่มรู้สึกว่าไม่เพียงพอสำหรับเธอ เธออาจไม่ได้พูดออกมา หรือแม้แต่ไม่รู้ตัว แต่สัญชาตญาณในตัวเธอกำลังโหยหาสิ่งที่มากกว่านั้น แล้วคุณควรทำอย่างไร คุณต้องเรียนรู้ภาษาของจิตไร้สำนึก คุณต้องรู้ว่าจะกดสวิตช์ตรงไหนที่สมองของผู้หญิงไม่อาจเพิกเฉยได้ หากคุณรู้ว่าสวิตช์เหล่านี้อยู่ที่ไหน และกดมันในเวลาที่เหมาะสม ด้วยแรงที่ละเอียดอ่อนพอดี ความรู้สึกของเธอก็จะเริ่มเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่คุณต้องการ วิธีการนี้ไม่ได้มุ่งไปที่เหตุผล แต่ดึงดูดโดยตรงไปยังสัญชาตญาณและส่วนลึกของจิตวิญญาณของเธอ ดังนั้นแม้ว่าเหตุผลของเธอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หัวใจและจิตไร้สำนึกของเธอก็จะอดไม่ได้ที่จะเอนเอียงมาทางคุณ วันนี้เราจะไม่พูดถึงเล่ห์เหลี่ยม เราไม่ได้สอนให้คุณหลอกลวง แต่เราจะเล่าเรื่องราวให้คุณได้ค้นพบตัวเอง เพื่อให้คุณเข้าใจเงาของตัวเองและของผู้อื่นได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สวิตช์3อย่างที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ไม่ใช่กลอุบาย แต่มันคือกรอบความคิดเพื่อให้คุณสื่อสารคุณค่าของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและลึกซึ้ง มันคือกุญแจที่จะเปิดบทสนทนาที่จริงใจยิ่งขึ้น กับจิตวิญญาณของอีกฝ่าย มาเริ่มกันที่สวิตช์ตัวแรก สวิตช์ที่ผู้ชายแสนดีหลายคนคิดว่าตัวเองทำถูก แต่จริงๆ แล้วพวกเขากำลังทำผิดอย่างน่าเสียดาย สวิตช์ที่ 1 อย่าแค่เข้าใจ แต่จงแปลความรู้สึก เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งมาหาคุณพร้อมกับปัญหาและความกังวล คุณมักจะตอบสนองอย่างไร สู้ๆนะ ไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเอง ผมอยู่นี่แล้วนะ อย่าเศร้าไปเลย นี่คือถ้อยคำที่เปี่ยมด้วยความปรารถนาดี เจตนาของคุณดีอย่างแน่นอน คุณต้องการเป็นที่พึ่ง เป็นไหล่ให้เธอพักพิง แต่คุณรู้ไหมคำปลอบใจเหล่านี้ แม้จะจริงใจ แต่มักจะตื้นเขินอย่างน่าประหลาดใจ มันเหมือนกับการแปะพลาสเตอร์ยาบนบาดแผลที่ต้องเย็บ มันช่วยปิดบังปัญหา แต่ไม่ได้รักษา คุณอาจเคยได้ยินคำแนะนำที่ว่า อย่าเสนอวิธีแก้ปัญหาให้ผู้หญิง แค่เห็นอกเห็นใจและคล้อยตามเธอก็พอ เช่น โอ้ ผมเข้าใจเลย มันคงจะยากมากสินะ คนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าคุณควรเริ่มต้นด้วยความเห็นอกเห็นใจแบบนี้ แต่ความจริงก็คือ ในโลกแห่งความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง การพยักหน้าหรือแสดงความเห็นใจเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะกดสวิตช์ทางอารมณ์ได้จริง ๆ เพราะสิ่งที่ทำให้หัวใจของคนคนหนึ่งสั่นไหวได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่ความเข้าใจธรรมดา แต่คือการแปลความรู้สึก แล้วการแปลความรู้สึกในบริบทนี้หมายถึงอะไร มันไม่ใช่การพูดซ้ำในสิ่งที่เธอพูด แต่มันคือการกระทำอันศักดิ์สิทธิ์ในการนำความรู้สึกที่สับสนวุ่นวาย และมองไม่เห็นในใจเธอ ที่แม้แต่เธอเองก็ยังเรียกชื่อไม่ถูกมาเรียบเรียงเป็นคำพูด มันคือการที่คุณกลายเป็นกระจกเงาส่องแสงไปยังดินแดนที่มืดมิด และสับสนในจิตวิญญาณของเธอ ลองจินตนาการว่า เธอนั่งอยู่ข้างคุณ ถอนหายใจ แล้วพึมพำว่า ฉันแค่รู้สึกเหนื่อย ปฏิกิริยาทั่วไป ความเข้าใจ ผมเห็นว่าคุณเหนื่อยมากเลยนะ สู้ๆนะ นี่เป็นเพียงการยอมรับปัญหาที่ผิวเผิน ปฏิกิริยาที่ลึกซึ้ง การแปลความรู้สึกขั้นแรก คุณยังคงแสดงความเห็นใจ ฟังดูเหนื่อยจริง ๆ คุณยอมรับความรู้สึกของเธออย่างจริงใจ จากนั้นเงียบไปสัก2-3วินาที มองเข้าไปในตาของเธอและพูดช้าๆว่า บางที ความเหนื่อยนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องงาน บางทีมันอาจจะมาจากการที่เธอต้องคอยอ่านสีหน้าคนอื่นมาทั้งวัน พยายามทำให้ทุกคนพอใจ จนลืมไปว่าตัวเธอเองต้องการอะไร เห็นความแตกต่างไหมครับ นี่ไม่ใช่แค่การปลอบใจหรือให้กำลังใจอีกต่อไป คุณกำลังระบุและใช้คำพูดอธิบายความจริงอันลึกซึ้งที่เธอรู้สึกได้ แต่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้ด้วยตัวเอง ในวินาทีนั้น ความรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยจะเกิดขึ้นในใจเธอ เธอจะไม่เพียงแค่รู้สึกว่ามีคนรับฟัง แต่จะรู้สึกว่ามีคนมองทะลุเข้าไปในใจ ความรู้สึกที่ว่า โอ้พระเจ้า ทำไมเขาถึงเข้าใจฉันได้ขนาดนี้ มันคือโดปามีน เหลียวทูบที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เธอกลับบ้านมาด้วยความหงุดหงิดแล้วพูดว่า วันนี้หัวหน้าพูดบางอย่างที่ทำให้ฉันโกรธจนแทบบ้า ปฏิกิริยาทั่วไป หัวหน้าเธอนี่แย่จริง ๆ อย่าไปใส่ใจให้เหนื่อยเลย นี่คือการเสนอทางแก้ปัญหาและปัดความรู้สึกของเธอทิ้งไป ปฏิกิริยาที่ลึกซึ้ง การแปลความรู้สึกเริ่มต้นด้วยการรับรู้อารมณ์ ฟังดูน่าหงุดหงิดจริง ๆ จากนั้นค่อยๆเสริมด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและเข้าอกเข้าใจ บางทีสิ่งที่ทำให้เธอโกรธอาจไม่ใช่แค่คำพูดนั้น แต่เป็นความรู้สึกไร้หนทางที่ความพยายามทั้งหมดของเธอ ดูเหมือนจะไม่มีใครมองเห็นคุณค่าเลย ตูม ในวินาทีนั้น ความโกรธที่คลุมเครือในใจของเธอ ก็มีชื่อเรียกและรูปทรงขึ้นมาทันที มันไม่ใช่แค่อารมณ์ด้านลบที่ไม่มีที่มาที่ไปอีกต่อไป แต่มันคือความเจ็บปวดที่มีอยู่จริง ความไม่ยุติธรรมที่มีอยู่จริง ความรู้สึกที่ว่า คุณพูดแทงใจดำฉันเลย นี่แหละคือที่มาที่แท้จริงของความสุขทางอารมณ์ มันคือตอนที่คนคนหนึ่งรู้สึกปลอดภัยอย่างที่สุด เพราะพวกเขารู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าไม่เพียงแค่ฟังคำพูดของพวกเขา แต่ยังได้ยินเสียงกรีดร้องจากหัวใจของพวกเขาด้วย นี่ไม่ใช่การคาดเดา และไม่ใช่การด่วนสรุป แต่มันคือศิลปะของการค่อยๆ ปั้นแต่ง และใช้คำพูดอธิบายความรู้สึกที่ไร้เสียงของเธอ
การแปลความรู้สึกคือการที่คุณส่องแสงไปยังอารมณ์ที่ยังไม่ถูกนิยาม ยังไม่ถูกเรียกชื่อภายในตัวเธอ แม้กระทั่งก่อนที่เธอเองจะรับรู้มันได้อย่างชัดเจน เมื่อมีคนอื่นสามารถพูดถึงความรู้สึกที่คุณยังไม่ทันตระหนักในตัวเองออกมาได้ นั่นคือตอนที่คุณรู้สึกว่าได้รับการเข้าใจในระดับที่ลึกที่สุด และความปลอดภัยที่เกือบจะสมบูรณ์แบบก็ได้ถูกสร้างขึ้น
แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกครั้งที่คุณจะแปลความรู้สึกได้ถูกต้อง100%แต่นั่นไม่สำคัญ แม้ว่าคุณจะผิดไปบ้างเล็กน้อย มันก็ยังทำหน้าที่เหมือนประกายไฟ เธออาจจะตอบกลับมาว่า ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว มันเหมือนกับว่า และในกระบวนการตอบสนองนั่นเอง เธอจะเริ่มจัดระเบียบความรู้สึกที่ยุ่งเหยิงของตัวเอง ความรู้สึกที่ยากจะอธิบายเป็นคำพูด ก็จะค่อยๆ ชัดเจนขึ้น เพียงแค่คุณเป็นผู้ริเริ่มกระบวนการค้นพบตัวเองนั้น คุณก็ได้กลายเป็นคนที่มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับเธอ สวิตช์ที่ 2 ศิลปะแห่งความเงียบ 70% คุณเชื่อหรือไม่ ยิ่งคุณพูดประโยคอย่าง เธอน่ารักจัง หรือเธอเก่งมากเลย เธอก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะห่างเหินจากคุณไปเรื่อยๆ ในทางทฤษฎีแล้วคำชมมีไว้เพื่อให้คนอื่นมีความสุข แต่ในความเป็นจริงอันโหดร้ายของจิตวิทยาแห่งแรงดึงดูด การชมเชยที่มากเกินไปและง่ายเกินไป จะสร้างระยะห่างทางอารมณ์
ทำไม เพราะสมองของมนุษย์มีกลไกป้องกันตัวที่เรียกว่าการลดความไวต่อสิ่งกระตุ้น มันจะชาชินกับสิ่งเร้าที่ซ้ำซากอย่างรวดเร็ว คำพูดที่เคยทำให้หัวใจเธอเต้นรัว จะเริ่มรู้สึกจืดชืดและไร้รสชาติ หากถูกพูดบ่อยเกินไป มันเหมือนกับการซื้อน้ำหอมราคาแพง ครั้งแรกที่ฉีด กลิ่นนั้นทำให้คุณอารมณ์ดี แต่หลังจากผ่านไป1สัปดาห์ คุณแทบจะไม่ได้กลิ่นมันอีกแล้ว ทั้งๆที่กลิ่นยังคงอยู่ สมองของคุณแค่ตัดสินใจว่า อ๋อ อันนี้คุ้นเคยแล้ว และหยุดตอบสนอง
ในอาณาจักรแห่งความรัก การยอมรับต้องถูกใช้เหมือนเครื่องเทศหายาก ไม่ใช่เหมือนเกลือที่ใช้ทุกวัน จิตวิทยาบอกเราว่า โดปามีน ซึ่งเป็นสารเคมีที่รับผิดชอบต่อความสุข แรงจูงใจ และการเสพติด จะหลั่งออกมามากที่สุด ไม่ใช่ตอนที่เราได้รับรางวัล แต่เป็นตอนที่เราคาดหวังรางวัลที่ไม่แน่นอน ความคาดเดาไม่ได้คือกุญแจสำคัญ เมื่อเธอไม่รู้ว่าจะได้รับคำชมเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าจะได้รับการยอมรับในวินาทีไหน ความตื่นเต้นนั่นแหละ คือสิ่งที่กระตุ้นปฏิกิริยาเคมีที่รุนแรงในสมอง ในทางกลับกัน ถ้าคุณพูดว่า สวยจัง ทุกครั้งที่เธอโพสต์รูปใหม่ หรือเก่งมาก ทุกครั้งที่เธอทำอะไรสำเร็จ จนมันกลายเป็นกิจวัตร สมองของเธอก็จะค่อยๆ หยุดตอบสนอง มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดา และสูญเสียผลกระทบทางอารมณ์ไปโดยสิ้นเชิง
ตอนนี้นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณควรหยุดชมเธอไม่เลย สิ่งสำคัญคือวิธีที่คุณสื่อสารมันออกไป วิธีที่คุณหล่อเลี้ยงเปลวไฟแห่งอารมณ์ ในความรักการยอมรับก็เหมือนกับกองไฟ ถ้าคุณเป่ามันแรงและต่อเนื่องเกินไป ชมมากเกินไป ไฟจะลุกโชนขึ้นมา แต่ก็จะเผาผลาญออกซิเจนจนหมดและมอดดับไปอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณไม่เคยเป่าเลย ไม่เคยชม ไฟก็จะค่อยๆ ดับไป เพราะขาดอากาศ กุญแจสำคัญอยู่ที่ความละเอียดอ่อน เว้นระยะห่างที่พอเหมาะ และบางครั้งในเวลาที่ไม่มีใครคาดคิด ให้ลมที่อ่อนโยนและติ่งเตพัดผ่าน คำชมเล็กๆ น้อยๆ ที่พูดถูกเวลา สามารถจุดไฟในใจเธอให้ลุกโชนขึ้นมาใหม่ได้อย่างทรงพลัง ยิ่งกว่าคำพูดซ้ำซากนับพันคำ พูดให้เป็นรูปธรรม หลักการในที่นี้คือแสดงออกเพียงประมาณ 30%ของสิ่งที่คุณรู้สึก ปล่อยให้อีก 70%ไม่ถูกพูดออกมา ปล่อยให้มันคงอยู่ในตัวคุณ อัดแน่นกลายเป็นความเงียบที่มีน้ำหนัก ความเงียบและความยับยั้งชั่งใจนั่นเอง ที่จะมอบพลังอันมหาศาลให้กับคำพูด 30%ของคุณ จากมุมมองของจุง สิ่งนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น เมื่อผู้ชายชื่นชมผู้หญิงอย่างต่อเนื่องและเกินจริง เขามักจะไม่ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอ เขากำลังฉายภาพอนิมา จิตวิญญาณแห่งสตรีเพศภายในตัวเขาไปยังเธอ เขากำลังชื่นชมภาพในอุดมคติในใจของเขา ไม่ใช่คนจริงๆ ที่อยู่ตรงหน้า สิ่งนี้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับผู้หญิงโดยไม่รู้ตัว เพราะเธอรู้สึกว่าต้องใช้ชีวิตตามภาพลักษณ์ที่ไม่เป็นจริงนั้น ความเงียบ 70%คือการแสดงความเคารพ มันคือการที่คุณดึงภาพฉายของตัวเองกลับมา เพื่อให้พื้นที่กับตัวตนที่แท้จริงของเธอได้ปรากฏและถูกมองเห็น แน่นอนว่าสมดุลนี้ต้องปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละบุคคล ถ้าเธอเป็นคนที่ไม่มั่นคงอย่างลึกซึ้ง มีบาดแผลจากอดีต การพูดออกมามากขึ้นอีกหน่อย อาจจะ 40-50%อาจช่วยให้เธอรู้สึกปลอดภัย แต่ถ้าเธอเป็นคนอ่อนไหวและมีสัญชาตญาณดี ความเงียบในฐานะรูปแบบของความไว้วางใจ และการมีอยู่ อาจทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญไม่ใช่สิ่งที่คุณรู้สึกอยากพูด แต่คือการที่คุณต้องเข้าใจว่า การแสดงออกแบบแบบไหน จะสะท้อนก้องกังวานในจิตวิญญาณของเธอได้ลึกซึ้งที่สุด ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องตอบสนองด้วยคำพูดในทุกเรื่องเล็กน้อยที่เธอทำ สิ่งสำคัญคือ เธอต้องรู้สึกว่าคุณกำลังใส่ใจ สายตาของคุณ การปรากฏตัวของคุณสำคัญกว่าคำพูด จากนั้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ค่อยๆ มอบคำพูดของคุณออกไป และบางครั้งคำพูดเบาๆที่ถูกจังหวะก็สามารถซึมลึกเข้าไปในหัวใจของเธอได้มากกว่าบทสนทนาที่ยาวนาน
ตัวอย่างเช่น ตอนที่เธอเพิ่งไปตัดผมมา วิธีทั่วไปสังเกตเห็นทันที แล้วพูดว่า ผมใหม่สวยจัง เหมาะกับเธอมากเลย นี่เป็นการกระทำที่น่ารัก แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ทุกครั้ง น้ำหนักของคำพูดก็จะค่อยๆ จางหายไป
วิธีที่ละเอียดอ่อนกว่าในวันนั้น แค่เงียบไว้ อาจจะแค่มองเธอนานขึ้นอีกนิด พร้อมกับรอยยิ้มที่มีความหมาย แล้วอีก2-3วันต่อมา ในระหว่างบทสนทนาที่ไม่เกี่ยวข้อง ลองมองเธอแล้วพูดอย่างเป็นธรรมชาติและจริงใจว่า2-3วันนี้ผมคิดอยู่เรื่อยๆเลยนะ ทรงผมใหม่นี้ทำให้เธอมีลุคที่แตกต่างไปเลย มันเข้ากับเธอมากจริงๆ
คำพูดนี้มีน้ำหนักของการไตร่ตรอง มันสื่อข้อความโดยนัยว่า ผมสังเกตเห็น ผมเก็บมันไว้ในใจ และผมได้คิดเกี่ยวกับมัน มันสร้างเสียงสะท้อนทางอารมณ์ที่พิเศษและลึกซึ้งกว่าคำเยินยอที่เกิดขึ้นทันที และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ อย่าชมแค่รูปลักษณ์ภายนอกของเธอ จงมุ่งเน้นไปที่ภายในและการกระทำของเธอ ลองพูดสิ่งต่างๆ เช่น ผมชื่นชมวิธีที่คุณคิดเกี่ยวกับปัญหานั้นจริง ๆ นะ หรือผมเห็นนะว่าคุณพยายามกับเรื่องนี้มากแค่ไหน และความพยายามเหล่านั้นไม่ได้ถูกมองข้ามไปเลย หรือวิธีที่คุณปฏิบัติต่อพนักงานเสิร์ฟอย่างมีน้ำใจ มันบ่งบอกอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับตัวตนของคุณจริง ๆ
คำพูดเช่นนี้สัมผัสหัวใจของผู้หญิงได้ลึกซึ้งกว่ามาก เพราะมันทำให้เธอรู้สึกว่า เขามองเห็นตัวตนที่แท้จริงของฉัน ไม่ใช่แค่เปลือกนอก นี่ไม่ใช่คำชมที่ผิวเผิน นี่คือการยอมรับในตัวตนทั้งหมดของเธอ รวมถึงส่วนที่เธอภาคภูมิใจที่สุดด้วย และการยอมรับแบบนั้นจะคงอยู่กับเธออย่างแข็งแกร่งกว่าสิ่งอื่นใด สวิตช์ที่ 3 เผยเรื่องราวให้พอดี เสน่ห์ของความไม่สมบูรณ์ ผู้ชายที่เปิดเผยทุกอย่างเร็วเกินไป มักจะกลายเป็นคนที่น่าเบื่ออย่างน่าเศร้า นี่เป็นปรากฏการณ์ที่พบได้บ่อยจนน่าปวดใจในความสัมพันธ์ เขาจริงใจ ซื่อสัตย์และเล่าทุกอย่างอย่างเปิดเผย เขาแบ่งปันเรื่องราวในอดีต ความกลัว และแผนการในอนาคตอย่างละเอียด เขาคิดว่าความโปร่งใสอย่างสมบูรณ์จะสร้างความไว้วางใจ แต่ทว่าอย่างเงียบๆและค่อยเป็นค่อยไป ความรู้สึกของเธอก็เริ่มจางหายไป
เมื่อผู้หญิงรู้สึกเหมือนว่าเธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งแล้ว เธออาจจะรู้สึกปลอดภัย ใช่ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็สูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในการรักษาแรงดึงดูด นั่นคือความอยากรู้อยากเห็น การมีส่วนร่วมทางอารมณ์ของเธอจะหยุดชะงัก
โดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกดึงดูดด้วยความประหลาดใจและปริศนาที่ยังไม่คลี่คลาย โลกที่คาดเดาได้อาจมอบความสะดวกสบาย แต่ความตื่นเต้น ความปรารถนา และความหลงไหลไม่เคยงอกงามจากสิ่งที่คาดเดาได้ มันเหมือนกับการอ่านนิยายสืบสวนที่คุณรู้ตัวฆาตกรตั้งแต่หน้าแรก แม้ว่าเรื่องราวจะเขียนได้ดีแค่ไหน หัวใจของคุณก็จะไม่เต้นรัวด้วยความระทึกอีกต่อไป
เสน่ห์ของความรักถูกรักษาไว้ด้วยความคาดหวังว่า ยังมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาที่เรายังไม่รู้ เมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผย ความตึงเครียดแบบโรแมนติกจะหายไป และเมื่อเรารู้ทุกอย่างแล้ว เราก็ไม่รู้สึกหลงไหลอีกต่อไป ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ไซกานิก Zeigarnik Effect ปริศนาที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ทำนองเพลงที่ถูกตัดจบ หรือการ์ตูนที่จบลงในช่วงที่ตื่นเต้นที่สุด สิ่งเหล่านี้จะติดอยู่ในใจเรา เพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์
หากคุณสามารถทำให้เธอคิดว่า ฉันแค่อยากจะเข้าใจเขาเพิ่มอีกนิดหน่อย อยากรู้ว่าในหัวของเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ สมองของเธอก็จะปล่อยคุณไปไม่ได้ แต่ในวินาทีที่เธอรู้สึกว่า อ๋อ ฉันเข้าใจเขาอย่างสมบูรณ์แล้ว คุณอาจจะกลายเป็นแหล่งพักพิงใจ เป็นเพื่อนที่ดี แต่ไม่ใช่เป้าหมายของความปรารถนาอีกต่อไป
แล้วคุณจะรักษาระดับความลึกลับที่สมบูรณ์แบบนั้นได้อย่างไร โดยที่ไม่กลายเป็นคนเจ้าเล่ห์หรือหลอกลวง กุญแจสำคัญอยู่ที่การควบคุมการไหลของข้อมูล คุณไม่จำเป็นต้องปิดบังทุกอย่าง แต่สิ่งสำคัญคือต้องสร้างสมดุลระหว่างสิ่งที่คุณพูด และสิ่งที่คุณปล่อยให้เป็นความเงียบ
กฎที่ดีคือประมาณ 70%ควรถูกแบ่งปัน แต่ 30%ที่เหลือควรปล่อยให้คลุมเครือ ทิ้งค้างไว้หรือเป็นความลับ ความสมดุลนี้จะกระตุ้นจินตนาการของเธอ และเปิดโอกาสให้เธอสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับคุณในใจของเธอเอง และเมื่อผู้หญิงลงทุนทางจินตนาการไปกับคุณ เธอก็กำลังลงทุนทางอารมณ์ด้วยเช่นกัน จากมุมมองของจุง สิ่งนี้เชื่อมโยงกับกระบวนการสร้างเอกภาพ individuation ซึ่งเป็นเส้นทางสู่การเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไม่ใช่การเข้าใจอีกฝ่ายอย่างถ่องแท้ แต่มันคือการเดินทางที่คนสองคนกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้แก่การเติบโตของกันและกัน ความลึกลับของอีกฝ่าย มุมที่ยังไม่ถูกค้นพบ คือสิ่งที่ท้าทายเรา บังคับให้เราเผชิญหน้ากับอคติของตัวเองและเติบโตขึ้น คู่ชีวิตที่ถูกถอดรหัสอย่างสมบูรณ์แล้ว จะไม่สามารถเป็นตัวเร่งให้คุณเติบโตได้อีกต่อไป ศิลปะในที่นี้ไม่ใช่การทำตัวให้เข้าใจยากโดยสิ้นเชิง หรือโปร่งใสโดยสิ้นเชิง แต่มันคือการทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเกือบจะเข้าใจคุณแล้ว ทันทีที่เธอคิดว่า อ๋อ ฉันว่าฉันเริ่มเข้าใจเขาแล้ว คุณก็ค่อยๆ ถอยห่างออกมาเล็กน้อย กลับไปสู่พื้นที่ที่ห่างเหินกว่าเดิมเล็กน้อย เหมือนกับคนที่ปรากฏตัวออกมาจากม่านหมอก ชัดเจนอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เลือนหายไปอีกครั้ง
ในความรู้สึกที่เกือบจะแต่ยังไม่สามารถคว้าไว้ได้ทั้งหมดนั่นแหละ ที่แรงดึงดูดทางอารมณ์จะแข็งแกร่งที่สุด ตัวอย่างเช่น เธอถามว่า วันนี้คุณทำอะไรมาบ้าง วิธีที่น่าเบื่อเปิดเผย100%เช้าไปทำงาน ประชุมตอน 9 โมง กินข้าวเที่ยงกับเพื่อนร่วมงาน ตอนบ่ายทำรายงานแล้วก็กลับบ้าน จบ วิธีที่น่าดึงดูด 70 ต่อ 30 วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างมีเรื่องราวเยอะเลย มีแม้กระทั่งเรื่องตลกๆที่เกี่ยวกับไอเดียเก่าๆเรื่องหนึ่ง ไว้เจอกันแล้วจะเล่าให้ฟังนะ คำตอบนี้จะยังคงอยู่ในใจของเธอ เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนโปรดติดตามตอนต่อไป หรือเมื่อเธอถามว่า อนาคตคุณอยากทำอะไร วิธีที่น่าเบื่อ อีก 3 ปีอยากซื้อบ้าน 5 ปีอยากเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ แล้วก็มีลูก2คน วิธีที่น่าดึงดูด ผมมีไอเดียใหญ่ ๆ อยู่2-3อย่างที่กำลังทำอยู่ แต่ยังเรียบเรียงเป็นคำพูดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไว้ถามผมอีกทีในอีกสักพักนะ ตอนที่มันชัดเจนกว่านี้ สิ่งนี้ทิ้งความสงสัยและความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวที่กำลังจะเปิดเผยของคุณไว้ให้เธอ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังคิดว่า แล้วฉันจะไม่สูญเสียความไว้วางใจของเธอเหรอ ถ้าไม่เปิดใจอย่างเต็มที่ แต่ความจริงก็คือ ความไว้วางใจที่แท้จริง ไม่ได้สร้างขึ้นจากการเปิดเผยทุกสิ่ง แต่สร้างขึ้นจากการพูดสิ่งที่สำคัญในเวลาที่เหมาะสม คนที่แบ่งปันทุกอย่างเร็วเกินไป อาจดูเหมือนเป็นคนซื่อสัตย์แต่พวกเขาก็อาจถูกมองว่าเป็นคนตื้นเขินและขาดความเคารพในตัวเอง ในทางกลับกัน คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเลือกที่จะเงียบ จะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขามีความลึก มีโลกภายในที่ซับซ้อน ความรู้สึกถึงความลึกซึ้งนั้นช่างน่าดึงดูดอย่างยิ่ง คุณไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องราวทั้งหมดของคุณ ปล่อยให้การมีอยู่ของคุณ พลังงานของคุณ และแม้แต่ความเงียบของคุณ ได้เล่าเรื่องราวส่วนที่เหลือ บางครั้ง พลังไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่พูด แต่อยู่ในความเงียบที่คุณตั้งใจ เมื่อความรักไม่เป็นไปอย่างที่หวัง เรามักจะหันกลับมาถามตัวเองว่า เรายังดีไม่พอเหรอ เราควรจะจริงใจกว่านี้ไหม เราควรจะให้มากกว่านี้หรือเปล่า แต่ปัญหาที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณขาด แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณให้มากเกินไป เร็วเกินไป และผิดวิธี สวิตช์แห่งความรู้สึกทั้งสามนี้ ได้แก่ การแปลความรู้สึก ศิลปะแห่งความเงียบ 70%และเสน่ห์ของความไม่สมบูรณ์ ไม่ใช่เล่ห์เหลี่ยมหรือกลอุบาย จากมุมมองของจุง มันคือเครื่องมือให้เป็นคุณ ได้เต้นรำอย่างงดงามกับจิตไร้สำนึกของตัวเองและของผู้อื่น การแปลความรู้สึก คือวิธีที่คุณแสดงความเคารพและความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับเงาของอีกฝ่าย สร้างความปลอดภัยในระดับที่ลึกที่สุด
ศิลปะแห่งความเงียบ คือวิธีที่คุณดึงภาพฉายอนิมาของตัวเองกลับคืน เพื่อให้ตัวตนที่แท้จริงของเธอได้ส่องประกายและได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง เสน่ห์ของความไม่สมบูรณ์ คือวิธีที่คุณให้เกียรติการเดินทางสู่การเป็นตัวของตัวเองของทั้งสองฝ่ายทำให้ความสัมพันธ์เป็นการผจญภัยเพื่อการค้นพบอยู่เสมอ ไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ถูกกำหนดไว้แล้ว
ทั้งหมดนี้มาจากการที่คุณมองลึกลงไปในตัวเอง เข้าใจแรงผลักดันที่ลึกที่สุดของมนุษย์ และปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพและความเข้าใจอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่สูตรสำเร็จเพื่อครอบครองผู้หญิงคนหนึ่ง แต่นี่คือเส้นทางสู่การเป็นผู้ชายที่มีความลึกซึ้ง ผู้ที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและยั่งยืนได้
ถ้ามีบางอย่างในเรื่องราวนี้ที่สัมผัสใจคุณลึกซึ้งกว่าที่คาดไว้ จงเชื่อในความรู้สึกนั้น นั่นคือเสียงเรียกจากส่วนที่ลึกที่สุดในตัวคุณเอง การเดินทางเพื่อค้นพบตัวเองไม่มีวันสิ้นสุด และมันไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน แต่ถ้าคุณรู้สึกถึงความสอดคล้อง ถ้าคุณพร้อมที่จะดำดิ่งลงไปในมุมลึกของจิตวิญญาณ โปรดกดติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดกันในการเดินทางครั้งนี้ ขอบคุณที่รับฟัง